สวัสดีค่ะ แป้งค่ะ แป้ง DBS บางกะปินะคะ ขอเป็นตัวแทนของพี่ๆทีมบางกะปิของเราค่ะ มาโชว์ทุกท่านนะคะ พาทัวร์ถึงสิ่งที่ DBS บางกะปิหรือทีม ซี ซี Christmas ของเรานะคะทำขึ้นมาค่ะสำหรับธีมของ Christmas in DBS Way by บี เค พี Price Way ค่ะ แน่นอนเลยจำชื่อเลยนะคะ เราจะยึดตามหลักของ Price ค่ะ P R I D E นะคะ ในการ represent จุดยืนของเรานะคะ ความเป็นทีมเวิร์คของเรา และก็ธีมในการทำงานครั้งนี้กันค่ะ และจุดแรกของเรานะคะก็คือตัว P ค่ะ หรือ Purpose Driven นะคะ เป็นการที่ทำให้เรารู้ว่าจุดประสงค์ในการทำงานของทีมเราเนี่ยค่ะ เป็นไปอย่างมีเป้าหมายค่ะ พวกเรามุ่งมั่นอย่างมากนะคะ ที่ทำให้ลูกค้าได้อยู่กับเราเหมือนอยู่บ้านค่ะ เหมือนกับจุดจุดนี้ค่ะ ก็จะเป็นเตาผิงนะคะ ที่มีความอบอุ่นของแสงไฟนะคะ ให้ลูกค้ารู้สึกถึงความอบอุ่นเมื่ออยู่กับเราค่ะ พี่ๆทุกท่านนะคะ มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองเลยค่ะ มีถึง สิบเอ็ด ชีวิตด้วยกันมาดูกันค่ะว่าเอกลักษณ์ของเขาคืออะไร คนแรกนะคะ ก็จะอาจจะมีปีกค่ะ พาลูกค้าโบยบินไปนะคะ เป็น snowman นะคะ น่ารักน่าเอ็นดูนะคะ บางคนก็จะเป็นรูปหัวใจนะคะ คนก็เต็มไปด้วยเงินทองนะคะ ช่วยให้ลูกค้ามั่งคั่งขึ้นได้ มีรอยยิ้มเต็มไปด้วย sunshine ค่ะ แล้วก็พี่ลูกหมูนะคะ เป็นผู้นำหมู่บ้านเลยนะคะ เหมือนแซนตี้นะคะ ที่คอยดูแลลูกบ้านให้มีความสุขนะคะ และบางคนก็เป็นเหมือนต้นไม้ค่ะ ให้ความร่มเย็นให้กับลูกค้า เป็นเพื่อนนะคะ เหมือนสัตว์น้อยใหญ่ที่อยู่ด้วยกัน และบางคนก็เป็นเหมือนดั่งของขวัญค่ะ จากฟากฟ้านะคะ ที่ทำให้ลูกค้าไปถึงเป้าหมายได้นะคะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือเอกลักษณ์ของพวกเรา และรวมเป็นหนึ่งเพื่อเป้าหมายเดียวค่ะ และมาจุดถัดไปของเราค่ะ ตัว R ค่ะ ตัว R ก็คือ relationship นะคะ ก็คือความสัมพันธ์ของทีมเรานั่นเองค่ะ เราเหมือนดังครอบครัวนะคะ แต่ว่าทุกคนก็ก้าวต่อไปนะคะ สู่การเติบโตที่ดีขึ้นสูงขึ้นตามเส้นทางของแสงสว่างค่ะ แต่ละท่านนะคะก็เดินตามผู้อาวุโสนะคะ ไปจนถึงจุดสูงสุดนะคะ โดยมีพี่ลูกหมูเป็นผู้นำค่ะ พวกเราเหมือนกวางเรนเดียร์ค่ะ ที่ค่อยๆก้าวไปอย่างละเล็กอย่างละน้อยค่ะโอมเพียง และจุดต่อมานะคะก็คือตัว I ค่ะ หรือ innovation นั่นเองนะคะ เหมือนจะเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์เนาะแต่ว่าเราสามารถผนวกได้เข้ากับวัฒนธรรมของสาขาได้เหมือนกันนะคะ ต้นไม้ต้นนี้นะคะ หรือต้นคริสต์มาสแห่งความหวังนั่นเองนะคะทำจากตัวของรีไซเคิลจากที่ทุกคนในสาขาเนี่ยใช้กินดื่มเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มาประดิษฐ์ออกมาเป็นต้นคริสต์มาสที่สวยงามต้นนี้นะคะ ผนวกกับสิ่งที่เรามีทุกวันที่หนึ่งและสิบหกเองนะคะ ก็คือสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ของพี่ๆในสาขาทุกคนนะคะ มาทำเป็นต้นคริสต์มาสนะคะ และต้นนี้ค่ะ ก็คือตัวต้นคริสต์มาสที่จากช้อนส้อมที่เรานะคะทำการบริโภคในทุกวันนั่นเองนะคะ และมีซานต้าตัวเล็กๆเหล่านี้นะคะ จากแกนกระดาษทิชชู่ค่ะ อันนี้น้องกุ๊กกูนะคะ เวลาอยากขอพรก็ให้น้องมีเสียงนะคะ แล้วก็คิดถึงตัวเลขในวันที่หนึ่งและสิบหกกันค่ะ และตัว D ค่ะ Decisive นะคะ ก็แสดงถึงความที่เราอยู่กันมาถึง ยี่สิบหก ปีเลยนะคะสำหรับสาขานี้เราผ่านการตัดสินใจที่แน่วแน่มาหลายครั้งมากเลยค่ะ บนพื้นฐานของความเป็น ownership ค่ะ พี่ลูกหมูบอกเสมอนะคะ ว่าทุกคนเหมือนหน้าร้านของตัวเองนะคะ ที่รวมกันกลายเป็นสาขาขึ้นมาค่ะ เพราะฉะนั้นเราจึงตัดสินใจใช้ทรัพยากรที่เหลือใช้นะคะ จากปีก่อนๆค่ะ มาสร้างสรรค์และรังสรรค์สิ่งใหม่ๆกัน ในปีครบรอบ ดี บี เอส ยี่สิบ ปีนะคะ เราก็เอามาทำเป็น mobile นะคะ แขวนแล้วก็อวยพรค่ะ ให้มีความ Happy New Year นะคะ ในปีหน้านะคะ หรือว่าเป็นตัวของโบชัวค่ะ โบชัวเก่านะคะ ที่เป็นที่อยู่เก่าค่ะ เราก็มา reuse นะคะ และตัวสุดท้ายของเราค่ะ ตัว E Everything Fun ค่ะ สิ่งที่เราทำมาทุกอย่างเลยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความสนุกของทุกคนค่ะ ให้มีความสุข happy และมีชีวิตชีวารวมถึงให้มีความหมายในทุกๆจุดด้วยกันค่ะ ขอขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามกันมาถึงตรงนี้นะคะ และข้างหลังของเรามี end credit นะคะ ติดตามกันชมด้วยนะคะ บ๊ายบาย